สวัสดีครับ มาพบกับ ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามา สอนวิธีการ ถอนหญ้าที่โคนทุเรียนนะครับ ถอนได้หรือไม่ได้มาดูกันครับ ก่อนอื่น เราต้องมาทำความรู้จักกับ รากของทุเรียนก่อนนะครับ รากของทุเรียน เขา จะหากิน บริเวณ ผิวดินนะครับ บริเวณปลายทรงพุ่มนะครับ ห่างจากทรงพุ่มนะครับ สวนผมเองผมจะใช้วิธีการ ปล่อยหญ้าบริเวณทรงพุ่มให้รกนะครับ จะใช้วิธีการตัดนะครับ แต่ วิธีการถอนนะครับ มีหลายวิธีนะครับ แต่ส่วนของผมผมจะใช้วิธีการถอนบริเวณ นี่นะครับ จะถอน บริเวณ โคนต้นอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ จะถอนบริเวณโคนต้นอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่แนะนำ ให้ถอน จนโล่งเตียน หมดทั้งทรงพุ่มนะครับ เพราะจะทำให้ รากทุเรียน โดนแสงแดดเผาได้นะครับ แล้วก็เขาจะ หากิน ค่อนข้างลำบากนะครับ ถ้าเรา เอาวัชพืชออกหมดนะครับ ทุเรียนก็ จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ ดูนะครับ ผมก็ ใช้วิธีการ ถอนออก ประมาณแค่นี้นะครับ ก็ไว้ป้องกัน เชื้อรานะครับ รากเน่า โคนเน่านะครับ หรือโรคคอดินนั่นเองครับ นี่ครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอนนะครับ เป็นวงกลม ผมไปเห็นมาก็มีนะครับ มีเพื่อนสวน ทุเรียนอื่นๆก็วิธีการถอนนะครับ กว้างอย่างนี้นะครับ มันผิดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ รากทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ รากทุเรียนนะครับ นี่นะครับ เขาหากิน ตื้นครับนี่ดูครับ ดูรากทุเรียนครับ ดูนะครับถ้าเราไป ดึงหญ้าออก หมด บริเวณทรงพุ่มนะครับ คิดดูเอาเองครับ นี่นะครับเอาข้อคิดมาฝาก ครับสำหรับเพื่อน สวนที่กำลังปลูกทุเรียนใหม่หรือว่าก็ปลูกไปแล้วนะครับ นี่ครับ ปล่อยหญ้า ให้รกไปเลยนะครับ ดูแลบริเวณ โคนต้นอย่างเดียวครับ นี่นะครับดูนะครับ ความ สมบูรณ์ของเขานะครับ ผมจะไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ สวนทุเรียนเล็กนะครับไม่เหมาะที่จะใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้วิธีการตัด เอานะครับ